าหร่ายพี่รันจะกินของเฉพาะของคนญี่ปุ่น น้องบัวลอยสวัสดีจ้ะน้องสุริยา แต่ถ้าลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ กลับไปก็จะไปกินจ้ะ นะ นั่งบนรถทัวร์นั่งบนเครื่องบินเอาเถ้าแก่น้อยมีรูปลูกสาวไปด้วยเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับหมุบหมับ <laughs> แล้วกลับไปเนี่ยนะจะไปเหมากระป๋อง ซื้อกระป๋องเป็นลังๆ เอาไปแจกตามหมู่บ้าน คนเฒ่าคนแก่ เพราะลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ทำขาย ทำปลากระป๋องน้ำยาปลากระป๋องอะไรก็ได้ขาย สุดยอดมากแหละขายถูกๆช่องอุ๋งอิ๋งโชว์สวัสดีจ้ะ ขอบคุณกับน้องอเล็ก เก้ายอดถูกต้อง อันนี้รู้จ้ะ ให้ทีมหลังบ้านประจำนี่ พ่อฮักอีหลาน้อย แอดมินช่องพี่รันนะจ๊ะ พ่อท็อปจ้ะกระบี่ <laughs> เอาแม่ปาน น้องโดมโสดจ้ะ ระหว่างประแจกับมีดในมือกลัวอะไร เลือกเอากระบี่ <laughs> โดนเมียขู่แล้วกู <laughs> สวัสดีจ้ะน้องน้ำผึ้ง สวัสดีพี่รันงานวันเกิดน้องอย่างเดียวก็เละไม่ต้องอาบน้ำและเป็นจริงคืนวันเละอย่างน้องพูดทั้งที่ตอนกลางวันฟ้าแจ้งจางปาง ลูกสาวเรารู้ล่วงหน้าว่าฝนตก นะ ลูกสาวเรารู้ว่า รู้ว่าฝนจะตกกางเต็นท์ไว้เลยกางเต็นท์ไว้อ่ะ40โต๊ะ เอากางเต็นท์ไม่รอเลย แล้วลูกสาวบอกว่าฝนจะตกแค่ชั่วโมงเดียวมันก็ชั่วโมงเดียวจริงๆวาจาศักดิ์สิทธิ์ พี่วินัยหวัดดีจ้ะ ขอบคุณค่ะน้องแหม่มอา Channel ฝากน้องแหม่มอา Channel ด้วยนะ ผมอยู่ดูคุณรันไลฟ์สดแค่ชั่วโมงเดียวหลังจากนั้นผมก็จะได้ออกไปทำงานแล้วครับโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะน้องอเล็ก อร่อยนะคุณรันอร่อยสิ น้องทิพย์ทิพย์หวัดดีจ้ะน้องราเชนหวัดดีจ้ะ อ่านว่าชามอาไม่เดียวว่ามีรูปน้องในซอง ก็คือในโซนภาคอีสานค่ะ20กว่าจังหวัด จริงเหรอ20จังหวัดเลยนะทำไมไม่เอาทั่วไทยเลยล่ะ ภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ ตะวันออกตะวันตกแล้วก็นู่นขยับไปถึงสปป.ลาวนู่น ใช่ไหมล่ะ FC ลูกสาวเราสปป.ลาวเยอะ สัญญาคำมั่นสัญญาน้องพูดในคลิป น้องพูดในคลิปใครครับ ก็คลิป นี่ คลิปบ่าวโทนไง ใช่น้องจะเป็นพรีเซนเตอร์ประจำภาคอีสาน อ้าวทำไมไม่เอาทุกภาคเลยล่ะ ทำไมไม่เอาคุมทั้งหมดเลยสี่ภาคหือ อ๋อทุกภาคมีพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว ทางเหนือล่ะทางเหนือใครเป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้ที่กินกินนี่จะกินเพราะอะไรรู้ไหมจะกินเพราะอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์นะ อืม ถูก อืมแอดแม่รันอีหลาน้อยไม่ขออะไรแค่ขอแค่กำลังใจ ใจให้ใจมีใจต่อกัน นะ เถ้าแก่น้อยในกรุงเทพจะมีอีกหรือครับ จะมีอีกครับ น้องเป็นตัวแทนในภาคอีสานจ้ะ โอเค น้องชาติ เขา ซื้อเป็นตัวแทนภาคเขาจะแบ่งออกเป็นโซน ของเถ้าแก่น้อย โอเคค่ะน้องสิริพร อืม ซูดะ ชูอะไรเหรอเนาะเก้ายอด FC เขายืนหนึ่งอ๋อ ชูดามเหรอชูด่านเหรอ FC ก็มีครับยืนหนึ่งโอเค แล้วอยู่นครปฐมจะกินไหมเนี่ย <laughs> แล้วอยู่นครปฐมจะได้กินไหมเนี่ย ได้กินสิ เขาก็ต้องขายใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมอ่านว่าชาม เขาก็ต้องขายใช่ไหม เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยอ่ะแล้วก็เถ้าแก่น้อยอ่ะ มันก็ต้องขายสิ เราต้องได้กินสิใช่ไหม ขอบคุณกับน้องวัชรินทร์พี่กุลทอง สวัสดีค่ะแม่รัน วันนี้ทันจ้า โอเคจ้ะ โอ้ทางบ้านโป่งขายดีมาก ราชบุรี มันก็ต้องกระจายไปทุกภาคอ่ะ อ๋อจะโซนภาคอีสานจะเห็นน้องขึ้นป้ายใหญ่ครับพี่รันสำหรับเถ้าแก่น้อยในโซนอีสานอ๋อรูปของลูกสาว เออ แบบ กระดานใหญ่ๆใช่ไหมกระดานใหญ่ๆขึ้นติดตึก10กว่าชั้นน่ะติดตึก30ชั้นน่ะใช่ไหมล่ะ เออทางด่วนหรือว่าตามถนนหนทางที่สี่แยกหรืออะไรใหญ่ๆอ่ะก็จะมีรูปลูกสาวเราติดใช่ไหมอืม น้องยุทธนาสวัสดีจ้ะพี่รันอยู่จังหวัดไหนของญี่ปุ่นโตเกียวจ้าอยู่ในใจกลางของโตเกียวเลยแหละ อยู่เนริมานั่งรถไฟ10 นาทีไปอิเคบุคุโร แล้วก็ไปอุเอโนะแล้วก็ไปชินยูกุ กินซ่ารปปงยี่ เห็นคลิปวาจาน้องรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ายังคะ อ้าว คลิปของใครบอกด้วย จะให้ FC ยืนหนึ่งไปดู เราจะได้บอกว่าเราไม่ได้โม้ เราพูดเรื่องจริง บอกคลิปด้วยจ้ะว่าเป็นคลิปของใคร นะ เห็นคลิปวาจาน้องรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือยังคะ ลูกสาวบอกว่าวันนี้จะต้องได้เล่นน้ำฝนแน่นอนอ่ะฮะ กระบี่ โอเค คนเดินทาง กระบี่ไม่ได้เจ้าชู้ เฉพาะในโซนอีสานนะครับ เฉพาะในโซนอีสาน เดี๋ยว เถ้าแก่น้อยเนี่ยเขาตกลงแล้ว เถ้าแก่น้อยนี่เขาตกลงแล้วล่ะจ้ะไม่ใช่เขาไม่ตกลง ตกลง 100% แล้วก็ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนี่ก็ตกลงแล้วจ้ะ ตกลง 100% M150 ก็ตกลงแล้วจ้ะ น้องทีอัศจรรย์จริงๆเกิดขึ้นกับผมหลายครั้งแล้วครับอุ๋งอิ๋งขอบคุณมากค่ะน้องลอยแล้วคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอมเพียงนอนดูอยู่จ้าโอเคจ้าน้องหยกหยกนอนดูได้เลยจ้ะง่วงก็หลับไปเลยแล้วเปิดฟังไปด้วยน้องสิริพรขนาดเจ๊โอที่ขายไข่เจียวลูกปูเดียวเนี่ยไม่มีเกาหลียังให้ ซองมะหมี่เกาหลี เดี๋ยวก่อน ขึ้นจาก100 1,200เดี๋ยวนี้จานละ 4,000 4,000เดี๋ยวน้องสิริพรขนาดเจ๊โอที่ขายไข่เจียว ปูเดียว โอ้พี่รันเข้าใจยากนะเนี่ย ขอบคุณค่ะน้องลอย น้องอุ๋งอิงค่ะ อ่านว่าชามต้องไปเที่ยวศรีสะเกษแล้วจะเคยไปมาแล้วจะเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งไปบ้านน้องมาแต่ไม่เจอน้องเพราะน้องมาทัวร์กรุงเทพอ๋อ อ่านว่าชามเคยไปศรีสะเกษแล้วใช่ไหมแต่ไม่เจอลูกสาวลูกสาวไปทัวร์กรุงเทพใช่ไหม น้องยุทธนาผมเคยทำงาน ผมไปทำงานก่อนครับแม่ เมื่อก่อนเคยมาทำงานใช่ไหมเมืองโตเกียวของญี่ปุ่นสวยมากครับเวลากลางคืน พี่รันว่ากลางคืนนะเมืองบ้านเราสวยกว่านะพี่รันว่าแต่ที่ญี่ปุ่นมันไม่อันตรายแค่นั้นเอง มันมีหลายคลิปครับพี่ไปเลือกดูเอาก็แล้วกัน แม่ป่านบอกว่า เข็มกำลังใจอ๋อเป็นกำลังใจให้น้องเข็มนะโอเคจ้ะ ขอบคุณกับน้องต้นนาคูณช่องพี่รันเนี่ย พี่รันกำลังจะบอกน้องต้นนาคูณนะช่องพี่รันเนี่ยคืออ่านคอมเมนต์ของ FC นะพี่รันเป็นคนพี่รันจะเน้นการอ่านคอมเมนต์ของ FC แต่ถ้าพี่รันจะขึ้นหัวข้อ ช่องพี่รันไม่ใช่ช่องวิจารณ์นะ กำลังบอกน้องต้นนาคูณนะคือไม่ใช่ช่องวิจารณ์ไม่ใช่ช่องวิเคราะห์ข่าว นะ อันนี้เป็นช่องที่เมาส์มอย คุยกันตามภาษาคนบ้านๆนะ ตามภาษาคนบ้านๆ คุยกันสนุก คุยนัวหัวม่วน แล้วก็อ่านคอมเมนต์ของ FC FC ก็ใครอยากจะให้พี่รันอ่านคอมเมนต์ก็พิมพ์มา พี่รันก็จะอ่านออกไลฟ์สดให้ โอเคไหม แต่ข้อมูลของลูกสาวพี่รันก็ไปดูคลิปลูกสาวพี่รันไปดูทุกคลิปแหละ พี่รันไปดูทุกคลิปแหละ แต่ช่องพี่ของแม่รันเนี่ย ช่องของพี่รันเนี่ยไม่ใช่ช่องวิจารณ์ข่าว ไม่ใช่ช่องสายข่าวนะ ไม่ใช่ช่องอะไรนะ เสนอข่าว โอเคนะ เข้าใจหรือเปล่า อันนี้เป็นช่องเมาส์มอยคุยภาษาอุ๋งอิ๋ง คุยเรื่องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋ง ให้กำลังใจลูกสาวจ้ะ ลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อย เราก็ขึ้นมาแสดงความดีใจ เออ ลูกสาวมาเป็นพรีเซนเตอร์ของปลากระป๋องปุ้งปุ้ยของพ่อหม่ำ หม่ำจ๊กมก เราก็มาแสดงความดีใจ เราก็มาคุยว่า เออ ลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องปุ้งปุ้ยจะต้องอร่อยแน่ๆเลย คนก็ต้องซื้อเยอะ เออ เราก็พูดกันแบบเนี้ย คือช่องเนี้ยมันไร้สาระ มันไม่มีสาระหรอก มันคุยสนุกสนุก ไม่ต้องมีประเด็น ไม่ต้องมานั่งจับข่าวคุณ เอาข่าวคนนู้นคนนี้มานั่งพูด เดี๋ยวผิด เดี๋ยวเอาไปพูดแล้วมันไม่เป็นเรื่องจริง มาวิจารณ์แล้วมันไม่ตรงประเด็น ซวยชิหายเลย โอเคนะ เข้าใจตามนี้นะจ๊ะ นี่แหละ เจ้าของช่องนั่งอ่านคอมเมนต์จ้ะ <laughs> แล้วพี่รันทำ YouTube เนี่ย ไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัว เพราะฉะนั้นขึ้นก็ได้ ไม่ขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้เอาเงิน YouTube มาเลี้ยงชีพนะ ไม่ได้เอามาเลี้ยงชีพจ้ะ เอาทำบุญ นะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมอะ อยากขึ้นก็ขึ้น บางที 3 วันก็ไม่ขึ้น แต่เพราะอะไรรู้ไหม เรายืนหนึ่งอุ๋งอิ๋ง เราเชียร์พ่อลูกคู่บุญคู่บารมี เพราะฉะนั้นเราไม่ขึ้นไม่ได้จ้ะ เราต้องขึ้นมาพูดเรื่องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียว คนอื่นเราไม่พูดถึง ไม่เอ่ยถึงจ้า โอเคนะคะ ถ้าชอบก็เข้ามา ถ้าไม่ชอบก็เชิญออกไปเลยจ้ะ ไปดูช่องที่มีสาระ ไปดูช่องที่ <laughs> เขาวิเคราะห์ข่าว วิจารณ์ข่าวนะคะ <laughs> ช่องนี้เขาเป็นช่องเมาท์มอยอุ๋งอิ๋งจ้ะ เป็นช่องเชียร์อุ๋งอิ๋ง เป็นช่องที่ยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋ง เป็นช่องที่ให้กำลังใจพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีสองคนเท่านั้นแหละจ้ะ